สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้เดี๋ยวเรา พาเพื่อนๆมาชมวิธีการติดตั้ง ทุ่นมอเตอร์สตาร์ท เข้ากันกับหัวกะโหลก ในกรณีที่เราทำงานคนเดียวนะครับ ในกรณีที่เราทำงานคนเดียว การติดตั้งเจ้าตัวทุ่นเข้ากับหัวกะโหลกนี่ก็จะค่อนข้างจะทำงานได้ลำบาก วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ช่วยให้เราสามารถติดตั้งเจ้าตัวทุ่นเข้ากับหัวกะโหลกได้ โดย ใช้คนทำงานเพียงคนเดียว ไม่จำเป็นต้อง อาศัยเพื่อนช่วยจับช่วย ยัดช่วยติดตั้งนะฮะ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมี ที่เราต้องเตรียมคือ ซี่ลวดเก่า เจียปลายให้แหลม ซี่ลวดเก่า เจียปลายให้แหลม แต่ด้านนี้เราจะหักให้มันเป็นตัว L ในลักษณะแบบนี้นะฮะ อุปกรณ์ที่เราต้องมีอีกชิ้นหนึ่ง อุปกรณ์ที่เราต้องมีอีกชิ้นหนึ่งก็คือ ปากกาจับชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำงานว่าเราจะทำงานกันอย่างไรนะ เจ้าตัวหัวกะโหลกของ มอเตอร์สตาร์ทเนี่ย มันจะเป็นที่อยู่ของถ่าน ถ่านก็จะถูกติดตั้ง ในลักษณะแบบนี้นะครับ เข้าไปในแป้นของมัน แต่ มันจะไม่ได้ติดตั้งเฉยๆแบบนี้นะ ถ้ามันติดตั้งเฉยๆแบบนี้ เราก็จะไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือพิเศษ สมมติว่าสมมติว่ามัน ติดตั้งเฉยๆแบบนี้ เราก็จะสามารถยัดมันเข้าไปได้เลย แต่หลักการทำงานของเจ้าตัวทุ่นกับหัวกะโหลกเนี่ย แล้วก็เจ้าตัวฐาน ก่อนที่เราจะยัดฐานเข้าไปได้เนี่ย มันจะมีสปริงตัวหนึ่ง เล็กๆ สปริงตัวเล็กๆ มันจะอยู่ด้านใน เบ้าของ ฐานนะ คอยดันให้ฐานดีดตัว เข้าหาเจ้าตัวทุ่นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีเมื่อมันมีสปริงเนี่ย การที่เราจะติดตั้งเข้าไปเนี่ย มันก็ค่อนจะยากยากแล้วก็ลำบากอยู่พอสมควรครับ ถ้าเราทำงานคนเดียว ทีนี้มาดูวิธีการทำงานนะว่าถ้าเราจะทำงานคนเดียวเนี่ย เราจะทำทำอย่างไร ลำดับแรกเลยเนี่ยให้เราเอาสปริงเนี่ยยัดเข้าไปในเบ้า แล้วก็ตามด้วยเจ้าตัวฐาน ยัดให้มันเข้าได้ด้านหนึ่งก่อนครับ แล้วเอามือกดไว้ ให้มันเข้าได้ด้านหนึ่งก่อน อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่เจ้าตัวปากกาจับชิ้นงานกัน ที่ปากกาจับชิ้นงานครับเราจะเอา ซี่ลวดที่เรางอเป็นตัว L เนี่ย หนีบไว้กับปากกานะ หนีบไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้หัวปลายแหลมมันคว่ำลง เสร็จแล้วเสร็จแล้วให้เราเอาหัวกะโหลกที่เราติดตั้งฐานกับสปริง เข้าที่ได้แล้ว มาทำการ เกี่ยวเกาะไว้กับเจ้าตัว ซี่ลวดที่เป็นหน้าตาตัว L ให้มันค้างอยู่แบบนี้นะฮะ เราใช้มือลังไว้แบบนี้ ทีนี้อีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ ด้านนี้เรายังไม่ได้ยังไม่ได้ติดตั้งสปริงกับฐานใช่ไหมครับ ด้านนี้เราก็จะสามารถ ติดตั้ง สปริงเข้ากับเจ้าตัว เบ้าของฐาน ทำเหมือนขั้นตอนแรกนะฮะ โดยระหว่างที่เราทำเนี่ยเราจะ ลังไม่ให้ เจ้าตัวฐานด้านนี้กระเด็นออกมาโดยโดยมี ซี่ลวดของเราช่วยประคอง ครับเมื่อเราสามารถติดตั้ง ฐานอีกด้านหนึ่งเข้ากับเบ้าได้แล้วให้เราเอา ซี่ลวดแหลมๆอีกตัวหนึ่งเนี่ย ที่เราเตรียมไว้เนี่ยมามากดบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ เสร็จแล้วให้เรา นำทุ่นที่เรา จะติดตั้งเนี่ยยัดเข้าไปในรูนี้ ให้มันเข้าไปในเบ้า แล้วก็ค่อยๆปล่อยปล่อยมันออกมา ครับนี่ก็เป็นเทคนิคขั้นตอนการติดตั้ง ทุ่นเข้ากับ หัวกะโหลก แบบที่เรา สามารถทำงานได้คนเดียวครับไม่ต้องใช้คนหลายคน โดยมีอุปกรณ์หลักๆคือ ซี่ลวด รูปตัว L ปลายแหลม ซี่ลวด ตรงๆปลายแหลมแล้วก็ปากกาจับชิ้นงาน ก็เอาไปประยุกต์ใช้เป็นแนวทางนะฮะ หวังว่าคลิปนี้มันจะพอเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้เพื่อนๆอีกแนวทางหนึ่ง ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ